EGYPT อียิปต์โบราณ รูปปั้นที่ใหญ่โตและหน้าตาดุร้ายเป็นคนเฝ้าทะเลทรายที่เปล่าเปลี่ยวนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเคยเป็นอาณาจักรที่เจริญรุ่งเรืองมากที่สุดแห่งหนึ่ง นั่นคืออาณาจักรอียิปต์โบราณ รูปปั้นนั้นใหญ่โตมากแม้จะอยู่ในทะเลทราย ที่ใหญ่ที่สุดคือทะเลทรายซาฮาราที่สามารถมองเห็นมันได้ ข้างหลังรูปปั้นมีสิ่งก่อสร้างซึ่งสูงเท่าตึกระฟ้า และมียอดแหลมที่แปลกประหลาด พุ่งไปบนท้องฟ้าที่ปราศจากเมฆหมอก ข้างๆมีหินหัก ซึ่งใหญ่มากจนคนเป็นร้อยสามารถยืนอยู่บนหินนั้น กระท่อมที่ทำด้วยซุงหลังแรกที่สร้างในสหรัฐอเมริกา มีมานานกว่า 300 ปี มาก่อน แต่สิ่งก่อสร้างที่ใหญ่โตมโหฬารเหล่านี้ ได้ตั้งอยู่บนทะเลทรายที่ร้อนระอุมาเป็นเวลานานมากกว่า 10 เท่า เป็นเวลาพันๆปีที่นักท่องเที่ยวได้มาจากที่ต่างๆ เพื่อดูสิ่งเหล่านี้และก็ทำให้แปลกใจว่ายักษ์ตนนี้ ตนใดที่ได้สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นและมีอะไรเกิดขึ้นกับมนุษย์ผู้ทรงพลังเหล่านั้น ชาวอียิปต์ในสมัยก่อนเชื่อกันว่าเมื่อฟาโรห์สิ้นพระชนม์พระองค์จะไปอยู่กับพระเจ้า และในระหว่างทางไปหาพระเจ้าพระองค์ควรจะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสุขเหมือนเดิมครั้งอยู่บนโลก เขาจึงสร้างพีระมิดขึ้นเพื่อบรรจุของต่างๆที่ฟาโรห์ต้องการ ฟาโรห์แต่พระองค์ต้องการห้องหลายๆห้องไว้เก็บมหาสมบัติของพระองค์ ห้องภายในพีระมิดจะเต็มไปด้วยทอง เงิน เพชรนิลจินดา เสื้อคลุมในพระราชพิธี เฟอร์นิเจอร์ประดับทองหรือรถม้าและอาวุธ พระวรกายของพระเจ้าฟาโรห์พันด้วยผ้าลินินหลายๆชั้นคนเชื่อกันว่า กระทำเช่นนี้จะช่วยป้องกันภยันตรายที่จะมีต่อพระศพของฟาโรห์ตลอดการเดินทางไปสู่พระเจ้า พระศพที่ห่อด้วยผ้าลินินนี้ซึ่งเรียกว่ามัมมี่ จะถูกบรรจุในโลงที่ประดับด้วยทองเงินและเพชรนิลจินดา ฟาโรห์แต่พระองค์ต้องการให้พีระมิดของตนใหญ่กว่าของคนอื่นๆ ทุกคนต้องช่วยกันสร้าง ชาวเรือได้นำก้อนหินก้อนใหญ่แล่นไปตามแม่น้ำไนล์ที่แสนยาวมันต้องใช้เวลาหลายปีกว่าจะตัด และขนหินเป็นพันๆ บางครั้งเป็นล้านๆก้อนเพื่อจะวางซ้อนก้อนหนึ่งไว้บนอีกก้อนหนึ่งทาส นับจำนวนพันๆคนต้องใช้ชีวิตตลอดทั้งชีวิตด้วยความเหนื่อยยากเพื่อจะสร้างมัน คนอื่นๆได้ประดิษฐ์เฟอร์นิเจอร์ทองหรือวาดภาพสีบนกำแพงของมีค่าของอียิปต์เกือบทุกชิ้นได้ถูกนำมาไว้ในพีระมิดหลังจากนั้นแต่ละห้องจะถูกปิดสนิทด้วยหินก้อนมหึมาและทางเข้าออกทั้งหมดจะถูกปิดสนิทและถูกปกป้องไว้อย่างมิดชิด แต่หลังจากนั้นหลายๆปีขโมยได้เล็ดลอดเข้าไปเกือบทุกห้องและได้ขนเอาทองและสิ่งของมีค่าไปมันเป็นอาชญากรรมที่ยิ่งใหญ่ในการขโมยของจาก มากมายไปพร้อมกับพระองค์โดยที่ไม่มีใครได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ ในปัจจุบันมีการค้นพบมหาสมบัติบางชิ้นของอียิปต์โบราณและได้นำ ออกให้ชน ในพิพิธภัณฑ์คงเหลือไว้แต่รูปปั้นและพีระมิดว่างเปล่าที่คงไว้ เพื่อแสดงว่าครั้งหนึ่งเคยมีพระราชาที่ยิ่งใหญ่ราชวงศ์หนึ่งเกิดขึ้น